สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นี่บ่ายนี่เช้าเราไม่ได้มานะทุกคน แก้วบอกแล้วว่าต้องกระปิดกระปอย <laughs> มามั่งไม่มามั่งนะ แต่อยู่ในกลุ่มมี นี่อ๋อ นี่นะคะทุกคน สูตรหนึ่งสูตรสองชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ตัวเลขเราไม่ได้เยอะนะทุกคน ถ้าทุกคนดูดีๆ อันนี้หนึ่งใช่ไหม ชอบหนึ่งก็คือไปหนึ่ง ชอบสองก็ไปสอง ถ้าคุณหลายใจคุณก็ไปสอง ไปแล้วแต่ มา ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นนะคะทุกคน ชอบไม่ชอบผ่านค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน นี่นะ อ่า นี่ไงทุกคน อ่า ชอบสุดไหนไปสุดนั้น เดี๋ยววันนี้จะมาบอกลาวพัดบวกทุกคน ลาวพัดบวก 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 เมื่อคืนได้อยู่นะ เมื่อคืนน่ะได้อยู่ ลาวพัดบวก ลาวพัดบวก เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้บอกลาวพัดบวก <laughs> ขอให้โชคดีค่ะ